จัดไปกับ All New ตอนเดียวเครื่อง 2.5 สุดประหยัด เครื่องเดิมไม่มีการ remap รถเดิม ไม่มีอุบัติเหตุทั้งสิ้น หล่อๆแบบนี้ดูมีอะไรบ้าง ล้อแม็ก TE 37 ขอบ 18 ยางแมสซิโมใหม่ๆ ปี 2022 คอกเตเลส2ชั้นหนาปึก ล้อหลังกระทะผ่าขอบ 14 ยางใหม่แมสซิสบรรทุก 3 ตันสบายๆ นะครับ รถสวยๆ แบบนี้ไปดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์เท่าไหร่ฮะ โอ้โห เสียงหวานเจี๊ยบนะฮะ ติดท่อหน้าเพลาให้ 1 เส้นนะครับ เลขไมล์ 180,000 กิโลกระจกไฟฟ้าโรงงานนะครับ สวยๆ All New ปี 2015 คันนี้วัยรุ่นต้องจัดด่วนๆครับ คันนี้ราคาเพียง 428,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 7,900 บาท 5 เดือนแรกผ่อนอยู่ที่ 5,900 บาท ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีภาษี ฟรีพรบ ฟรีให้ทุกอย่างแบบนี้มาที่รถดีเดย์ครับ